ครับวันนี้ผมก็อยู่กันที่งานของ Volvo นะครับเขามีการเปิดรถรุ่นใหม่นะครับก็คือเนี่ยฮะ อี ซี สี่สิบ แล้วก็ ex40 นะครับแล้วพร้อมกับเพิ่มรุ่นที่เป็น Black Edition ก็คือมีชุดแต่งเพิ่มขึ้นมานะครับโดยเอาง่ายๆนะครับเขาจะเป็นการเปลี่ยนชื่อนะครับในตระกูลของพวกที่เป็นรถไฟฟ้านะครับให้เป็นตัว E นำหน้านะปกติแล้วก็จะใช้ XC นะตัวเล็กๆเงี้ยเขาใช้ XC กับ C นะ C สี่สิบ XC สี่สิบ อะไรเงี้ยตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็น E แทนให้แยกกันไปเลยนะครับว่าเป็นรถไฟฟ้าให้เข้าใจกันไปเลยเดี๋ยวไปดูครับว่ามีความเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างนะครับกับรถรุ่นใหม่ของ Volvo ครับ
สำหรับเจ้า Volvo EC สี่สิบ นะครับและ ex40 นะครับที่มีการเปิดตัวในวันนี้นะครับก็จะมีราคาคงเดิมนะครับแต่จะมีการปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็เพิ่มรุ่นตัว Black Edition ขึ้นมานะครับ อี ซี สี่สิบ นะครับอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ex40 จะอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทสำหรับเจ้า Black Edition รุ่นแรกนะครับที่เราจะพาไปดูก็คือเจ้า อี ซี สี่สิบ นะครับก็คือรถในสไตล์ของคูปนะครับก็คือด้านหลังด้านท้ายเนี่ยจะแตกต่างจากตัว อี เอ็กซ์ นะครับด้านท้ายรถจะเป็นทรงราบๆนะครับลงไปที่ท้ายรถเลยนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับชุดแต่งที่เน้นความเป็นสีดำนะครับไม่ว่าจะเป็นโลโก้หน้าหลังนะครับรวมถึงตัวตกแต่งต่างๆนะครับที่เล่นโทนสีดำนะครับทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับออปชั่นต่างๆเนี่ยก็จะมีมาเหมือนตัวปกติเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้ล้อเพิ่มมาเป็นขนาด ยี่สิบ อีกด้วยนะครับ ในส่วนของภายในก็จะเป็นโทนสีเข้มนะครับรับกับตัวรถภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยที่เป็นทรงสปอร์ตนะครับเพดานรวมถึงการบุภายในเนี่ยจะเน้นโทนสีดำๆหน่อยนะครับก็เรียกว่าลงตัวสำหรับรุ่น Black Edition ตัวนี้เลยครับจากนี้นะครับยังมาพร้อมกับระบบ Infotainment ต่างๆนะครับรองรับ Google ระบบปฏิบัติการ Android ต่างๆเรียกว่าอำนวยความสะดวกครบครันกันเลยทีเดียวเป็นแบบไฟฟ้านะครับใช้งานได้สะดวกสบายนะครับ
ฝาหลังยังเป็น
โดย Volvo EC สี่สิบ Black Edition นี้นะครับก็จะมาพร้อมกับมอเตอร์คู่นะครับ Twin Motor นะครับก็ให้ระยะทางสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ กิโลนะครับจากมอเตอร์คู่ไฟฟ้านะครับขนาด สี่ร้อยแปด แรงม้านะครับกับแรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับกับแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับโดยสามารถรองรับการชาร์จสูงสุดได้ถึง สองร้อย กิโลวัตต์นะครับ มากันอีกรุ่นนะครับในเจ้า Black Edition นะครับก็คือเจ้า ex40 นะครับความแตกต่างนะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะคล้ายคลึงกับตัว อี ซี สี่สิบ นั่นแหละนะครับแต่ส่วนท้ายเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับคันนี้ก็มาพร้อมกับแม็กยี่สิบ เหมือนกันนะครับที่ใหญ่กว่ารุ่นปกติคือแม็กสิบเก้านะครับด้านท้ายจะสังเกตว่าเป็นสไตล์แฮชแบ็กนะครับที่จะแตกต่างจากตัว อี ซี นะครับที่จะเป็นราบๆลงมานะครับโลโก้โลโก้ก็ยังคงตกแต่งด้วยการใช้โทนสีดำเหมือนกันนะครับออปชั่นต่างๆเหมือนกันเลยแตกต่างกันที่รูปทรงของตัวรถนะครับ เจ้า ex40 Black Edition นะครับก็ยังขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าคู่เช่นกันนะครับที่ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยแปด แรงม้ากับ หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับสามารถชาร์จไฟ ดี ซี ได้กำลังไฟสูงสุดถึง สองร้อย กิโลวัตต์นะครับแบตเตอรี่มาพร้อมกับขนาด แปดสิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับสามารถวิ่งได้ หกร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะครับ ในส่วนของภายในนั้นก็จะเห็นได้ว่านะครับว่าแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับสำหรับเจ้า อี ซี นะครับเพราะว่าจะแตกต่างกันที่ช่วงหลังนะครับจะเห็นได้ว่าถ้าเราเข้าไปด้านหลังเนี่ยช่วงหลังคาเนี่ยจะกดลงมาแต่สำหรับตัว อี เอ็กซ์ เนี่ยจะโปร่งกว่านะครับเป็นทรงแฮชแบ็กนะครับ มากันที่รุ่นที่เป็นรุ่นมาตรฐานนะครับก็คือเจ้า อี ซี สี่สิบ นะครับแล้วก็ ex40 นะครับ ก็จะมีสีใหม่มาให้ได้เลือกใช้กันนะครับก็คือสี Sand Dune นะครับที่เป็นสีโทนออกไข่ไก่นะครับที่เรียกว่ามีความหรูหรานะครับออปชั่นต่างๆก็ยังมีมาจัดเต็มทั้งคู่นะครับโดยตัวนี้นะครับก็มีมาทั้งรุ่นที่เป็นมอเตอร์เดี่ยวแล้วก็มอเตอร์คู่ twin หน้าหลังนะครับ แรงงแรงม้าก็เท่ากันนะครับก็เรียกว่าแตกต่างกันที่ออปชั่นและการตกแต่งนะครับ สำหรับในรุ่นที่เป็น single motor นะครับหรือมอเตอร์เดี่ยวในรุ่น อี ซี สี่สิบ และ ex40 นะครับก็จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าเดี่ยวนะครับขนาด สองร้อยสามสิบแปด แรงม้านะครับกับแรงบิด สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับสามารถชาร์จได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์ในแบบ ดี ซี นะครับโดยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ หกสิบเก้า กิโลวัตต์อาวนะครับ โดยในเจ้า อี ซี สี่สิบ นะครับสามารถทำระยะทางสูงสุดได้ที่ ห้าร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรนะครับส่วนเจ้า ex40 นะครับสามารถทำระยะทางได้ที่ ห้าร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็อาจจะไม่ได้ดูสปอร์ตมากมายเท่ากับตัว Black Edition นะครับแต่ตัวนี้ก็จะมีจุดแตกต่างเล็กๆน้อยๆก็คือตัวล้อนะครับที่จะมีขนาดแค่ สิบเก้า นิ้วนะครับส่วนตัว Black Edition ก็จะได้ ยี่สิบ นิ้วมานะครับส่วนอื่นเหมือนกันหมดเลยนะครับทั้งภายนอกภายในนะครับก็สามารถไปเลือกชมกันได้สำหรับสำหรับเจ้า Volvo ex40 และ อี ซี สี่สิบ ที่มีการปรับโฉมมาใหม่นะครับแล้วก็มีการเปิดราคาอย่างเป็นทางการนะครับเรียกว่าก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับในรถกลุ่มนี้นะครับสำหรับเจ้า เอส ยู วี ไซส์เล็กนะครับจากค่าย Volvo ครับ